เขากัดออกเคยใส่แล้วนะครับขอบคุณนะครับที่แนะนำนะเขากัดออกเขากัดออก เขาเป็นหมาอินดี้
งั้นเดี๋ยวเอาน้ำมาเผื่อ
เรียบร้อยนอนทับรองเท้าไปแล้วปล่อยครับปล่อยครับ เขาพักผ่อนแล้วเขาพักผ่อน เขาพักผ่อน ได้เวลาแล้วกลางคืนตื่น เขาไม่ชินกับการใส่ครับ
เดี๋ยวหนูส่งกำหนดการเต็มของสุรินทร์ให้พี่ดู
แยกออกครับแยกออก นอนครับนอนครับ
อันนี้ใช่ปลาทูเราหรือเปล่าใช่เนาะตัว30ตัวเล็กนะ
ก็ดีขึ้นนะครับเขาคึกขึ้นเขาไม่เหมือนก่อนแต่มันเป็นข้างในครับมันเป็นข้างในเราไม่สามารถไปดูได้นะครับว่าเขาเป็นอาการเป็นไงเพราะเจอเขาแรกๆเขาก็เป็นแบบนี้ครับ เจอแรกเขาก็มีอาการแบบนี้คน เขาติดเขาติด อย่างที่บอกเสียดายนะครับเสียดายที่ น้องทำนอนครับนอนดูครับนอนรอพ่อเขาครับจริงๆพ่อเขาต้องลงมาแล้ว นอนเลยรองเท้าผมนอนทับไปแล้วขี้เกียจขยับนะ ใส่แล้วเอาออกมันกัดออก ไม่เคยใส่
แต่ว่ามันต้องมีนี่ไงมันจะมีที่รัดที่เขากัดไม่ได้
ฉี่ทั้งวันมันฉี่เล็ดตลอดครับกดก็ไหลแล้ว หมอนี่นี่ นะครับเขาคือดาราศูนย์นะครับอันนั้นดารา77นี่ ดารา88น้องทัพทิมดารา88ขอบคุณครับนะน้องทิมเช็ดให้เลยครับ น้องทัพทิมเช็ดให้ครับดูเอานะครับน้องทิมน่ารักนะครับนี่ครับ มาเช็ดให้ คุณเปลี่ยนนายดาราศูนย์นี่ดาราศูนย์ อินฟูใหญ่นะครับนี่ครับขอบคุณพี่ต้นขอบคุณพี่ต้นไปขอบคุณช่องพี่ต้นครับ ผมไม่ใช่พี่ต้น เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะคุณอะไรเนี่ยสมอยอะไรเนี่ย สมายเหรอ ผมไม่ใช่พี่ต้น เซเลบท่านหนึ่งนะครับ ไม่ พี่ยอดครับไปบอกเขาหน่อยครับบอกช่วยบอกเขาหน่อยผมพี่ต้นตรงไหนเนี่ยไปดูเขาไลฟ์ก็ช่องเขาเขาไลฟ์ชื่อช่องเขาอันนี้คือช่องของผมผมยกให้เปลี่ยนนายเขาหนึ่งช่องนะครับร่วมบริจาคแล้วนะครับขอบคุณมากคุณอะไรเอ่ย ป้าตีสายเดียวร่วมบริจาคขอบคุณครับขอสุขภาพแข็งแรงครับ เขาคงลืมว่าชื่ออะไร ชื่อยอดครับยอดบางพีน้อยนะครับยอดบางพีน้อยไม่ใช่ยอด45นะครับผมงงสงสารผมก็ คนดูสับสนใช่คนดูสับสนเยอะมากผมคล้ายอ้วนคล้ายพี่ต้นพี่ยอดนะอ้วนดำคล้ายพอพี่ต้นนะคล้ายๆพี่ต้นแต่ชื่อดันไปคล้ายพี่ยอดมันก็เลยทุกคนก็จะจำอยู่2คนนะครับจำพี่ยอดกับพี่ต้นไม่ได้เคยจะมีใครจำผมนะไม่เป็นไรนะไม่ได้ว่ากัน นะครับนะพี่ต้นไลฟ์พี่ไทยวิ่งใช่ พี่ต้นบ่นอยู่ที่ช่องเขานะบ่นอีกแล้วอะ บ่นตลอดเนี่ยเดี๋ยวไปดูหน่อยบ่นอะไรเนี่ย แมวฝ่าดูนี่ว่ะเดี๋ยวเสียงเข้า ต้นจะเสียงหล่ออ๋อพี่ต้นเสียงหล่อโอเคครับขอบคุณมาก ครับเลขบัญชีทำบุญแล้วครับขอบคุณนะครับร่วมบุญเยอะๆร่วมบุญกันเยอะๆนะครับร่วมบุญ ยังครับยังไม่ลงมาเลยเสียงก็เหมือนกันเสียงเหมือนด้วยเหรอ ขอบคุณครับขอบคุณครับไปอีกแล้วไปไหนลูก ไปไหนลูกเดี๋ยวก่อนรอมาก่อน เดี๋ยวก็วนกลับมานอนที่เดิม ไม่มีอะไรหรอกเขามีแค่นี้ครับชีวิตนะวนกลับมานอนที่เดิมผมก็ต้องถอยหลังมาเพื่อทุกคนได้เห็นเขานะครับเขานอนอยู่เฝ้าหมานอนกันเรามาสร้างปฏิบัติการเฝ้าหมานอนนะครับเอาตอนนี้500,000ใจแล้ว500,000ใจสำหรับเฝ้าหมานอนนะครับนี่ครับ เลี้ยงไปด้วยกันครับ เขาอยู่กับเขาเป็นมืออาชีพในการไลฟ์เรื่องนี้นะครับไลฟ์เรื่องทุกเรื่องในการเล่าข่าวเขาต้องเล่าให้คนฟัง นะครับผมไม่ได้มีปัญหา นะครับแต่สำหรับผมแค่ คือปืนรับจ้างนะครับเพราะว่าผมไลฟ์เฉพาะ พี่ท็อปนะครับงานพี่ท็อป พอมีความรู้บ้างนะครับแต่ไม่พูดเรื่องเมื่อขี้เกียจทะเลาะด้วยไม่ทะเลาะผมปิดหนีเลยดีกว่า เหมือนกันนะครับ ยังไม่วิ่งครับยังไม่วิ่งครับ ล้านเลยเหรอไม่ถึงมั้งมันแค่500,000เอง ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงแล้วกันนะของหวานเพราะ พูดดีทั้งคู่ครับผมขอบคุณครับ
พกมีดไหมคะมีใครพกมีดไหมคะ
แล้วแตงโมไหนมาเนี่ย เย็นเจี๊ยบอ่ะ ฮะอ้าวแล้วบอกแช่ไว้
แช่ไว้แล้วออกมาวางหลัง
อ๋อ <laughs> ขอบคุณครับคุณ นพรดาเปลี่ยนนายใช่ไหมใช่ครับ จะได้1 ล้านครับขอบคุณครับเสียงพี่ยอดบางทีกับพี่ยอดเหมือนกันโอ้พี่ยอดเขาจะพูด ละมุนกว่านะครับสำหรับผมมาพูดแบบ จริงๆขัดเราไม่ใช่คนมืออาชีพแต่เราสามารถพูดได้เราจะเล่า พูดในสิ่งที่ดี ขอบคุณคุณหนุนอะไรนี่หนุนินเหรอนะขอบคุณครับ ดูเพราะเปลี่ยนนายโอนช่วยแล้วขอบคุณคุณปูขอบคุณนะครับ เมียมากน้อยไม่สำคัญนะครับสำคัญที่จิตใจเราจิตใจเดียวกันนะครับ ผมไม่เคยดูหมิ่นนะครับใครให้มากเราก็ใจฟูเพราะว่าอะไรเขามีเยอะเขามีเยอะเขาให้เยอะเราใจฟูใครมีน้อยให้มาคือพวกเราเราก็ดีใจเหมือนกันถือว่าเขาถึงเขาจะมีน้อยเขาก็เจียดมาช่วยเหลือเพื่อสังคมนะครับนั่นก็เหมือนกัน นะครับ มีน้อยให้ช่วยน้อยมีมากช่วยมากช่วยอะไรก็ได้อย่าให้ตัวเองต้องเดือดร้อนนะครับ ต่างจังหวัดที่ผ่านเขาโอนเข้าบัญชีขอบคุณครับคุณอาจารย์นี่ขอบคุณมากๆเลย โอนช่วยแล้วคุณ สุสวัสดิ์อะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษโอนช่วยแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ภารกิจโอนแล้วค่ะโอนทุกเดือนโอ้ขอบคุณคุณพี่อีทคุณพี่อีทนะครับโอนทุกเดือนนะขอบคุณโอนไหม เนี่ยผมบอกนะว่าคนที่เขามีนะครับคนที่เขามีเขาโอนโดยไม่มีข้อแม้อะไรเลยว่าจะไปทำอะไรเขาแค่เชื่อมั่นนะครับในพระเอกนักบุญนะครับทำเพื่อคนอื่นสุภาพบุรุษพระเอกนักบุญบินบริฤทธิ์นะครับ นะครับจะที่10 โมงและจะ11 โมงแล้วนะครับรอ ขอบคุณทุกคนนะโครงการนี้สร้างจังหวัดอะไรจังหวัดนนทบุรีครับนนทบุรีนนทบุรีโครงการนี้นนทบุรี นะครับบ้านสุขสุดท้าย2นะครับบ้านอยู่ตรงข้ามกับบ้านสุขสุดท้าย1บ้านสุขสุดท้ายคือไม่ใช่บ้านพักคนชรา ไม่ใช่เอาไปเอาไป
เอา
หลงหลงมาหลงมาหลงมา
ซ้ายพัก แล้วหนู ป่า นะ
นะผมนั่งกับพื้นจะเห็นเขา จะได้เห็นพี่เขาหน่อย นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงนั่งลงพ่อนั่งด้วยนั่งด้วยไม่ต้องหนี นั่งลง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  นั่งลงนั่งลงโอนทางไหนเลขบัญชีหน่อยได้ไหมอ่ะปักเลขบัญชีเขาหน่อยครับเลขบัญชีเขาหน่อยนะครับโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งนะครับเลขบัญชีเขาหน่อยเลขบัญชีเขาหน่อยครับใครว่างเลขส่งเลขบัญชีหน่อยเพราะในตอเนี่ยเลขบัญชีมันส่งยากมากเดี๋ยวจะโดนบล็อกนะครับ สแกนโอนขอบคุณครับนะ เข้าไปที่ ในเพจแอปฟ้าก็ได้ครับสัญญาไม่ทอดทิ้งนะครับขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายก็เหมือนกันได้เหมือนกัน มีนะครับมีอยู่ไม่เห่าเลยสุดยอดไม่เห่าครับไม่รบกวนใครชอบตรงนี้ครับที่เขาไม่รบกวนใครนะครับ นะถึงจะเป็นหมาจรแต่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครนี่คือสิ่งที่เราต้องเจียมตัวนะครับ ดื่มน้ำบ้างครับพี่ยอดผมใช่ไหมผมไม่ใช่หมานะโอเคได้เดี๋ยวหาน้ำให้หมาหน่อย นะอย่าเพิ่งวางนะไปแล้วเขาไปแล้วเอา มานี่มาลูกมาเดี๋ยวแป๊บนึง หาน้ำก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงมาหาน้ำก่อน ฉี่เล็ดอีกแล้วเนี่ยนอนแป๊บเดียวฉี่เล็ดเลย แสงจับเดี๋ยว จับเชือกเดี๋ยวมานี่อยู่เขาเดี๋ยว ไปแล้ว เอาน้ำให้น้องก่อนนะแป๊บหนึ่ง
โน้กินข้าวไง จ้า
ช่วยช้างเขาหน่อยคนไหน
ประมาณนี้นะ
แม่อ๋อย ชามไปไหนวะนะ เอาถ้วยชามไปถ้วยชามไป
เสร็จแล้วเหรอคะแม่ ว้าว แล้วนี่บอกว่า
ผัดอะไรครับ
อ๋อเปิดแล้วเหรอเปิดแล้วเหรอลองแล้วนะคะ
ผัดอะไรแม่ ผัดอะไร
ทำแบบนี้ป่ะ
ชิมไหมคะ
ใช่กัน
เปิดไหมคะ
โอ้เดี๋ยวครับโอ้โหไปไอ้แป๊ะร้องอยากกินพอดีเลยพวงไข่อ่อน ได้แล้วนะฮะนี่ได้น้ำแล้วไป เอาน้ำไปให้ เปลี่ยนนายนะครับนี่ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ ผมกลัวเบื่อกันผมไม่กล้าไลฟ์ยาวนะครับเพราะว่ากลัวเบื่อกันเนี่ยเดินอีกแล้ว มาลงมา มาเนี่ย มาลงมา มาลงมา มา มา ไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเขากินเอามานี่ เดี๋ยวจะปิดกินเอา กินแล้วมานี่มาดูว่า มา
มานั่งทางนี้
อันนี้เรียกยาก
หาลูกเข้า
มาลงมา
เจ้านายเอามา
มาลงมา
นั่นแหละไปเอาเขียวเสวยมา
เขามีกุญแจห้องสำรอง
ไม่รู้ต้องมีบ้างต้องมีดิไม่มีเข้าไงต้องมีสองอัน
ไอ้ตาเอากุญแจห้องไปด้วย
สวยดิขอเขาดิ ขอเขาได้
กินน้ำเย็นไหม กินน้ำเย็นไหม กินน้ำเย็นนะ
ใส่
นี่ใส่น้ำแข็งด้วยอ่ะ
โอ้โหทำน้ำเย็นนะนี่ครับ
อ่า ชอบ
ครับ
กินใหญ่
ไม่มีน้องทิมมาเดินช่วยนะครับถูกใจน้ำเย็นโอเคน้องทิมน้ำเย็นมาให้ครับ ขอบคุณครับ น้องมีคุณแม่ทับทิมคนสวยครับเลขบัญชีขอบคุณครับจากพิทักษ์ทำโครงการบ้าน หมาจรเนี่ยโอ้โหอันนั้นไม่ไหวนะครับไม่ไหวหมาจรมันไม่เหมือนคนเฒ่าคนแก่นะครับยังพูดรู้เรื่องถึงเขาจะหลงหลุมหรือเขาก็ยังไม่ส่งเสียงเดือดร้อนใครนะครับแต่สุนัขเนี่ยเขาส่งเสียงเดือดเขาอยู่กันหลายๆตัวนี่ถ้าเขาประสานเสียงกันนี่ ประสาทกินเลยนะครับผมบอกไว้ได้เลยนะประสาทกินแน่นอนนะครับนะคนให้คนรักหมายังไงก็เป็นประสาทนะครับ นะสุขภาพจิตเสียหมดนะครับเพราะว่าถ้าเขาอยู่รวมกันนะครับ ขอบคุณครับนะ ในนี้ไม่ร้อนนะครับในนี้ไม่ร้อนอากาศได้อยู่แต่ข้างนอกร้อนเลยไม่ออกเข้าไปครับ ฉี่ไปบานไงครับฉี่ไปเยอะ ยังครับมันน่าจะลงบ่ายนะครับดูทรงแล้วนะออกไปคงไม่ทันเพราะว่า3 กิโลน่าจะหมดแล้วเขาไม่เห่าใครเลยไม่เห่าไม่เห่าไม่เห่า ไม่เห่าครับเขาไม่เห่าเจอแมวเขายังหนีเลยครับ นี่คือทรงของสุนัขที่น่าเลี้ยงนะครับไม่เห่าไม่รบกวนใคร นะครับไม่ทำอะไรใครไม่ทำร้ายมนุษย์แล้วก็ไม่อะไรกับใครเลยครับแค่เห็นว่าเรา ต้อง ก็บอกเลยคนต้องอดทนครับถ้าจะเลี้ยงหมาเยอะๆเนี่ยผมบอกเลยว่าแม้แต่คนรักยังต้องประสาทเลยครับประสาท เพราะว่ามัน มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเลี้ยงแต่พอหอมปากหอมคอ เลี้ยง2ตัว3ตัวพอ เสื้อลูกพี่ต้องรอก่อนนะครับกำลังไปเอาอยู่แล้วก็ ออนไลน์ไม่มี ออนไลน์ยังไม่มีเดี๋ยวรอออนไลน์ก่อนถ้าเสื้อมาเยอะเราเปิดออนไลน์ได้ตอนนี้เสื้อมาเยอะเราไม่สามารถเปิดออนไลน์ได้เลย ร้อนด้วย ร้อนไงครับร้อนไงครับนี่อ่ะ น้องกี้เดินผ่านไปผ่านมาก็แวะทักทายกันหมดนะนี่ครับหมอรับแขกผมก็นั่งกับเขาตรงนี้ครับ อันนี้ไม่น่าจะไม่ได้ไปนะครับเขาท็อปไม่ไปทีมพี่ยอดอยากเลี้ยงแบบนี้ นะ4ตัวโอเคถ้าคุณอิงฟ้าถ้าเลี้ยงไหวโอเคเลยครับคุณอิงฟ้าเลี้ยงไหวโอเคเลยนะเลี้ยงแล้วไม่รบกวนใครเลี้ยงแล้วก็เป็นเพื่อนเรานะครับโอเคเลยนะ หมาพันธุ์อะไรนะที่เขาสนิทโกลเด้นโกลเด้นโกลเด้นนี่เขาเป็นหมาที่ขี้เล่นนะครับหมาขี้เล่นแต่เขาเห่าเขาจะคึกเขาจะลนลานนะครับบางทีเขาเห่าแล้วตัวเขาใหญ่เสียงเขาดังนะครับไอเราเห็นเราก็น่ารักหรอกนานๆครั้งแต่พอเห็นนักบ่อยๆเขาเห่าบ่อยๆเขาไม่ไหวประสาทกินเหมือนกันนะ คนเครียดๆจะเจอเสียงหมาเขาไปประสาทกินมาคนเขาบางอย่างที่บอกเนาะเขาไม่ได้รักเรา เขาไม่ได้รักเราอย่าง หมานะเขาไม่ได้แบบเหมือนไม่ได้ใส่เหมือนเรานะครับ ไม่มีครับน้องพันธุ์อะไรกันนั่นน่ะสิเมื่อกี้เขาบวกอะไรทอเรียผสมพุดเดิ้ลผสมอะไรเนี่ยเละเทะไปหมด พ่อแม่เขาใส่กันไม่รู้ผมไม่รู้ <laughs> ไม่รู้พอเจอเขาสภาพเนี่ยนะครับลองดูครับ อยู่นี่6ตัวจากที่เป็นซึมเศร้าตอนนี้เป็นประสาท <laughs> นะเขาถึงบอกกันทิ้งก็ไม่ได้นะครับเขาเปิดเกิดมาแล้วทิ้งก็ไม่ได้ผมถึงเข้าใจคนที่เลี้ยงเป็นร้อยไงแต่ถ้าเราเลี้ยงแล้วเราเดือดร้อนตัวเองเราก็ต้องทำตามกฎนะครับก็คือทำหมันนะครับพยายามทำหมันให้เขาแจ้งไปที่เทศบาลขออนุญาตทำหมันฟรีนะครับมาฉีดให้หน่อย นะครับมันจะได้ไปเดือดร้อนชาวบ้านเขา เขาติดพี่ท็อปครับเขาติดพี่ท็อปเขาติดพี่ท็อปมาก เขาติดพี่ท็อปมากนะนอนอีกแล้วนะโอเคน้องก็นอนนะอันนี้น้ำเหลือนะผมกิน ขอบคุณครับ ใช่นะผมเห็นหลายคนแล้วเดี๋ยวเดินมาว่าเดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านหมาอยู่ตัวหมาอยู่คนเดียวหมาอยู่คนเดียว เนี่ยครับมันทำให้ โอ้โหโกลเด้นเลี้ยงจนแก่เลยครับ เดี๋ยวดูพ่อเขามาเขาฟ้องแน่นอน ขอบคุณครับนิ้วล็อกแล้วเหรอ ตรงไหนตรงไหน โอ้โหเล็ดมาแล้วโอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับที่บอกกันขอบคุณนะครับ ฉี่เขาเป็นคราบเลยนะครับต้องคอยดู เนาะ เราจ้างสังเกตกันยิงเนี้ย ผมยังมองไม่เห็นเลย ใช่เรื่องแล้วพ่อเขาไปไหนพ่อเขาพักผ่อนอยู่ครับ เมื่อวานยันมืดยันดึกแล้วครับแล้วเช้าตื่นแต่เช้า เขารอ ถึงโกลบอลเฮาส์บุรีรัมย์แล้วค่ะโอเคขอบคุณครับโกลบอลเฮาส์บุรีรัมย์โอ้ใกล้แล้วดิ เปลี่ยนนายครับนะเขาเรียกหน่อยทักหน่อย มองหน่อยสิหญิงแยะ ดึงแยะ มานะครับดอกกุหลาบหนึ่งสวนใหญ่ๆนะครับก่อนจะถึงร้าน จัดมา
หอมแฮกๆเลย กินน้ำไหมลูก น้ำแดง กินป่ะ
โอ้โหแสดงครับแสดง <laughs> คุณแฮปปี้นะกะพี่ต้นเบอร์ยิ่งเป็นนายแล้วแสดงมาเดี๋ยวก็มาทะเลาะเขา ครับนี่เนี่ยหมาดีครับน้ำแดงชื่นใจ <laughs> นะ ไม่เห่าไม่ดุครับ แล้วเขานะบอกให้ขึ้นไปไหนเขาก็ขึ้น นะผมจุงเนี่ยบอกขึ้นแบงบนขึ้นไม่เคยหนีไม่เคยกวนไม่เคยกลัวไปหมดแต่ไปจะขยับเงี้ยเห็นของกินไปดูของกินกันดีกว่า มามีอะไรเขามีอะไรให้กินบ้างมาดูดิเขามีอะไรให้เรารับประทานยัดมากกินบ้าง มีอะไรไหมมีอะไรให้เรากินบ้างโอ้เขากินกันหมดแล้วไม่เหลืออะไรให้เรากินแล้ว
แต่มะม่วงน้ำปลาหวาน
ไหนอะหมา
นี่ไข่แม่อร่อยไข่
ปลาทูกินได้ไหม
ไม่
ปลาทูลองดู
ไม่เคยกินอ่ะแต่มีไก่ที่ตู้เย็นไง
เขาไม่กินไก่ไหนว่ามีไก่ติดไม้ติดมือมาอยู่ไหน
ไม่มีกินหมดแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวดูก่อนหมดแล้วมั้ง
บางครั้งก็เกินไปนะกินไม่เหลือให้หมาเนี่ย เดี๋ยวผมใช้ทัวร์ไปลงบ้านคุณเดี๋ยวก่อน
ไม่มีตรงเนี้ยเอาไก่ไหมเดี๋ยวเดินไปให้ที่ตู้เย็น
มันไม่กินไก่เหลือ
แม่มีตู้เย็นที่ไหน
มันไม่กินไก่เหลือ
พูดจริงเหรอ
เขาไม่กินไก่เหลือ
หนูจะกินอะไรลูก
แม่เดือนไปไหนมาเนี่ย
จับใคร
แล้วก็บอกว่าใครจะตากได้ไปตากที่เราฉันได้ เราไหนล่ะแม่ มีใช่ไหม มีเราหลังบ้าน ก็คืนที่เดินไปตรงร้านกาแฟเราทะลุไปก็ไปตักก็คือห้องแรกของเจ๊ ก็มันก็เป็นราวเลยเนี่ยตัก
เดี๋ยวจะถอกมะม่วงแก้วไว้ที่เดินลงมาจะ
ถามทัพเปอร์แวร์ป่ะ แต่มีไม่หลานไปหามา
มีไหมหลานไปหามา
มางี้มาลงมา
นี่ไงไปตักไปได้แล้วไอ้ก็เขียนชื่อในว่าเสื้อ ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
มานี่มาลงมา
ไม่ก็เดี๋ยวเกิดไม่กุ้งเหมือน
นอนไปนอนสิ
ไม่มีมีแต่ของเจ๊ของแม่เขาแหละ
อันไหน ที่ชอบกิน
แม่ไปไหนมา เอา
อะไรอยู่ก็ร้านเอาอะไรก่อนใส่ได้หมดเลย
เป็นไงลูกเป็นไงเป็นไง
แป๊บซี่แม่มันไม่เย็น
นี่นะ
ไอพี่ติ๋วไปซื้อมามันไม่เย็น
มันไม่เย็น
ก็เมื่อกี้มันไม่เย็นแม่อีกเติมให้แม่ รู้แล้วไม่ได้ที่มันไม่เย็นแม่ก็เลยเอาเดียว
โอเค
แต่ไว้ก็เย็นๆก่อน
ให้เขานอนใต้โต๊ะครับเขาชอบนอนใต้โต๊ะ คือ
ทีหลัง
มีน้ำตาล
กินเลย